สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับส้มนะคะ SCG Home Solution นวมินทร์ บริษัทบุญชัยนวัตถุก่อสร้างจำกัดค่ะ วันนี้ส้มตื่นเต้นมากๆ ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้โอกาสได้เป็นรับมอบหมายเป็นพิธีกรภาคสนามเพื่อแนะนำร้านให้รู้จักนะคะ วันนี้ทางร้านของเราก็จะมีทีมออกแบบปรึกษาเรื่องปัญหาเรื่องการรูปลักษณ์อะไรหลายอย่าง มีหลายอย่างหลายส่วนแนะนำ แล้วของเราก็จะมี ออกแบบ3มิตินะคะ ยังไงเข้าไปดูด้านในกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างไปกันเลยค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ มาด้านนี้เลย บ้านอยู่ดีมี3สไตล์นะคะ วันนี้ที่อยากแนะนำเลย ก็จะเป็นบ้านอยู่สบาย สวยทนมั่นใจต้องตัวนี้เลยนะคะ จะมีรุ่น smart board รุ่น Protection แล้วก็จะมีไม้ฝาหลายตัวยังไงก็คือให้เข้ามาดูที่ร้านหรือว่าโทรสอบถามน้องๆได้เลยนะคะ ค่ะ ตัวที่2ก็จะเป็นบ้านสวยมีสไตล์ มีสไตล์ยังไงก็แล้วแต่ว่าคุณลูกค้าชอบแบบไหนนะคะ ก็จะมีพวกไม้โมดีนาไม้ฝาแล้วแต่การติดตั้งของลูกค้า ยังไงก็คือต้องเข้ามาดูที่ร้าน ยังไงก็คืออยากให้เข้ามาเยี่ยมชมน้องๆอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> มาดูที่ร้านได้เลยค่ะ ว่ามีสินค้าหลายตัวหลายอย่างมากมายเลยค่ะ SCG เรามีหลายอย่างค่ะ ตัวที่3ก็จะเป็นบ้าน smart smart ยังไง smart ด้วยการติดตั้งด้วยทีมคุณภาพจะมีพวกไม้พื้นไม้ระแนงหลายตัวเลย ยังไงถ้าไม่เข้าใจยังไงก็คือให้โทรเข้ามาที่ร้านได้เลย หรือใครที่ยังไม่มีเพจก็ลองคลิกตามลิงก์ที่ ด้านล่างได้เลยเนาะ ค่ะ หรือจะโทรเข้ามา 02-947-9494 เรามีทีมคอยรับคำ ปรึกษา เรามีทีมให้คำปรึกษาคอยแนะนำหลายแบบหลายสไตล์ลองโทรเข้ามา และที่สำคัญนะคะ วันนี้เราก็มีผู้ชายหน้าตาดีคอยให้คำปรึกษา มีทีมของ SCG นะคะ มาพบกับพี่วุฒิ SC ของทีมเราเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ ก็อย่างที่น้องส้มเกริ่นมานะครับ ก็คือ ฝ้าชายคาของเราเนี่ยตั้งแต่วิวัฒนาการตั้งแต่สมัย โบราณโบราณมาจนถึง
โบราณโบราณเลยนะคะโบราณโบราณเลย
ปัจจุบันนี้นะครับมันก็จะมีรูปแบบหน้าตาที่แตกต่างกันไปนะครับซึ่งณปัจจุบันตอนนี้เราวันนี้เราจะขอแนะนำตัวใหม่สินค้าใหม่ล่าสุดของเรานะครับที่เราขนานนามชื่อของเขาว่าเป็นฝ้าระบายอากาศรุ่น Protection นะครับก็เดี๋ยวจะมี คุณสมบัติพิเศษ3อย่างในส่วนของตัวสินค้าตัวใหม่ตัวนี้ของเรานะครับเดี๋ยวน้องดาวเชิญมาข้างมาใกล้ๆนิดนึงครับไม่ต้องซูมไม่ต้องซูมหน้าพี่มากครับซูมตัวสินค้านิดนึงก็คุณสมบัติ3ประการที่พิเศษที่เราจะแนะนำนะครับ1ก็คือว่ามันจะสามารถป้องกันแมลงและสัตว์เล็กๆของ
เข้ามาดูได้เลยเข้ามาดูได้เลย
ที่จะเข้าโถงหลังคาของเราได้นะครับจะสังเกตว่ามันจะมีรูๆตัวนี้แล้วก็จะมีตะข่ายอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวตัวตะข่ายตัวนี้เราจะแนะนำว่ามันจะเป็นตัวไฟเบอร์กลาสชนิดพิเศษ เลยสำหรับของเทคโนโลยีของ SCG เรา
มันจะหลุดไหมคะคุณพี่วุฒิขา
มันจะติดแน่นทนทานครับทนร้อนทนชื้นแน่นอนตัวนี้เราให้ของดีกับลูกค้าอยู่แล้วครับสำหรับ SCG ของเรานะครับประการที่2จะทำให้บ้านของเราเย็นขึ้นอันนี้สำคัญเลยบ้านเรามันเป็นบ้านร้อนชื้นนะครับประเทศไทยเราก็เดี๋ยวจะมันจะตัวนี้มันจะตัวรูพวกนี้ครับมันจะช่วยในเรื่องของการดูดอากาศภายนอกที่เย็นกว่าเข้าไปไล่อากาศ ภายในที่มันร้อนกว่าออกไปให้นะครับเข้าซ้ายออกขวาเข้าขวาออกซ้ายก็ว่ากันไปอันนี้เป็นหลักการของการ
ระบายอากาศ
ระบายอากาศ
เนาะ
บ้านอยู่สบายนะครับ
ค่ะ ตัวนี้จะช่วยให้บ้านเย็นเนาะ
ทีนี้ ใช่ครับทีนี้ประการที่3อันนี้สำคัญเลยสำห
สำคัญยังไงคะพี่วุฒิสำคัญยังไง
รับเจ้าของบ้านและช่างที่ทำการติดตั้งนะครับมันจะช่วยในเรื่องของการประหยัดเวลา
ประหยัดเวลา
นะครับแล้วก็งบประมาณที่จะเกิดขึ้นนะครับในเมื่อช่างทำงานเร็วขึ้น มันก็จะสามารถประหยัดเวลาแล้วก็มันก็จะเป็นข้อดีกับ
งบไม่บานปลายเนาะ
เจ้าของบ้านด้วย
ค่ะ
นะครับซึ่ง สินค้าใหม่ตัวนี้เราจะไม่มาใหม่อย่างเดียวเรามีโปรเด็ดๆดีๆ
โปรยังไงคะโปรยังไง
นะครับช่วงนี้จะเป็นราคาพิเศษและโปรโมชั่นที่เราเรียกว่าเชิญด้านนี้เลยครับท่านแบบครับ เดี๋ยวเราจะมีแจกของกันนะครับโปรตัวนี้เราเรียกว่าโปรดีๆแจกฟรีจุใจนะครับเมื่อซื้อสมาร์ทบอร์ดของเราพร้อมกับไม้ SCG นะครับที่ร่วมรายการครบ1ทุกๆ 5,500 บาท นะครับรับไปเลย
อ่ะ
กับเสื้อเท่ๆสุดเท่แขนยาวของเรารับไป ในการใส่ทำงานหรือเจ้าของบ้านใส่เท่ๆสวยๆกันเลยนะครับหรือเลือกรับที่ตลับเมตรนะครับสำหรับพี่ช่างอันนี้เหมาะเลยทีนี้ ในส่วนของตัว ระยะเวลาของโปรโมชั่นตัวนี้เดี๋ยวสักครู่นะครับพอดีมี พริตตี้สวยๆนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูระยะเวลาโปรโมชั่นตัวนี้ถึง 31 มีนา 2564 นี้นะครับหรือ10กว่าสินค้าจะหมด นะครับนี่เป็นไงฮะเสื้อ
เสื้อสวยๆแท้ๆสวยไม่สวยต้องดูที่พรีเซนเตอร์นะคะ
เป็นไงครับเสื้อเรา กับพริตตี้สวยๆนะครับ นี่พิเศษจริงๆนะครับสำหรับสินค้า
ใส่สบายมากเลยอ่ะ
Protection
ไม่ร้อนเลยนะคะ
ฝ้า Smart Board Protection นะ
ไม่ใช่ว่า บ้านอยู่แล้วไม่ร้อนอย่างเดียวใส่เสื้อก็ไม่ร้อนนะคะคุณลูกค้าค่ะ
เป็นไง เป็นไงฮะเป็นไงฮะ
สบายเลยค่ะสบายสบาย
ดูกันไปเพลินๆนะครับก็ตัวนี้โปรดีๆนะครับก็คือทักทายกันมาใน inbox ใน Facebook
ทักแชททักบล็อกมาได้เลยนะคะตัวนี้สินค้าเรามี
นะครับ
เยอะมากไม่ใช่มีแค่เฉพาะที่เราพูดไปนะคะเรายังมีสินค้า บอกไว้เลยว่าตั้งแต่งานรากฐานเลยนะคะถึงหลังคาเลยมีครบทุกอย่าง ถ้าแบบสงสัยอะไรก็คือให้โทรเข้ามาเลย 02-947-9494 -6 นะคะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำสินค้าด้านในมีหลายตัวอีกอยากจะแนะนำให้ได้รับชมกันด้านในได้เลยค่ะ
เชิญด้านในเลยครับเชิญมาด้านในเลยครับ น้องส้มขายของเรียบร้อยแล้วนะครับ ในบ้านตัวอย่างของเราตัวนี้เราจะแสดงสินค้าในส่วนของที่เราเรียกว่าเป็นโซนบ้านสวยมีสไตล์นะครับหรือว่า decor นั่นเองก็คือว่าเป็นไม้สังเคราะห์ ไฟเบอร์ซีเมนต์ของ SCG ทั้งหมดจะมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะครับก็คือว่า ลูกค้าต้องการที่จะเอาไม้ส่วนไหนไปทำส่วนไหนให้มันเหมาะกับ หน้าที่หรือว่าส่วนที่เราต้องการใช้ก็มาเลือกชมกันได้ไม่ว่าจะเป็นไม้พื้นไม้ระแนงไม้ลายนะครับหรือว่าจะเป็นตัวนี้เลยตัวนี้ก่อนเลย C Channel นะครับตัวนี้จะเป็นสินค้าใหม่ของเราซึ่ง จะมาตกแต่งทดแทนพวกไม้เชิงชายก็ว่ากันไปจะเหมาะกับบ้านสไตล์ที่
เหมือนกับว่าใช้แทนเหล็กได้เลยเนาะตัวเนี้ยบางเจ้าบางรายเนี่ยจะไม่ชอบเหล็กเนาะถ้าเหล็กมันเสียเวลาในการ
modern หน่อย ได้เลยนะครับ
ทาสีกันสนิมเดี๋ยวทาสีกันสนิมเสร็จแล้วทาสีจริงอีกมันไม่สวยตัวเนี้ยจบเลยค่ะตัวเดียวไม่ต้องลองพื้นอะไรเยอะแยะนะคะแค่ทาสีจริงได้เลย
ได้เลยหรือจะเป็นไม้พื้นที่พิษตัวนี้นะครับจะเป็นสีสำเร็จมาเลย
ค่ะ ไม้พื้นที่อิฟ มีกี่สีคะพี่วุฒิมีกี่สีคะ
มี 3 สียอดนิยมครับ Natural Beach Mahogany และสีน้ำตาลโอ๊กของเรานั่นเองอันนี้ขายดีครับแล้ว
มี 3สีเนาะ
ตามไปข้างหลัง
ก็ จะเป็นไม่ว่าจะเป็นไม้ฝารุ่นโมดิน่านะครับหรือว่าจะเป็นไม้บัวของเราหรือจะเป็น
โอ้เยอะจริงๆนะคะสินค้าเราเยอะมากๆเลย
ระแนง สามารถ สินค้าของเราสามารถที่จะตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับไม่ใช่ว่าเราจะตายตัวว่าเฮ้ยไม้ฝามันจะต้องใช้แค่ฝาอย่างเดียวไม่ใช่นะครับเอาไปตกแต่งเพื่อความสวยงามหรือบังตาหรือบังลมบ้างอะไรบ้างอันนี้ก็ได้
ได้นะคะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มันจะมีในส่วนของตัว
เดินวนกันอยู่เนี่ยคือมันเยอะมากๆ
สินค้า เอกสารหรือแคตตาล็อกอะไรพวกนี้ก็คือเรียนเชิญมาที่ร้านกันได้ครับหรือก็เข้าไปที่เพจหรือก็เข้าไปที่เว็บเพจของเรานะครับก็จะมีรายละเอียดแล้วก็นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับทีนี้ เรามาถึงข้างหลังเดี๋ยวเราพามาดูสินค้าอีกเยอะ
ด้านหลังตามมาเลยนะคะ
อันนี้วูดดี อันนี้เป็นใหม่เหมือนกันครับ
ไม้อะไรคะพี่วุฒิตัวนี้
จะไอตัวนี้จะเป็นไม้ฝาเขาเรียกว่ารุ่นวูดดี
วูดดี
นะครับก็คือวูดก็คือไม้ดีๆนั่นเองนะครับอันนี้ออกมาใหม่เลยอันนี้
วูดดี ไม้ดีๆของเรานี่เองนะคะ ตัวนี้ new
ครับผมมันก็จะเหมาะกับ
new จริงๆ
ลูกค้าที่ ต้องการความเสมือนจริงของไม้ฝาบ้านเรานั่นเองนะครับอันนี้ก็จะให้น้องดาลองซูมสินค้าให้ดู
เข้ามาซูมใกล้ๆได้เลยนะคะ
อันนี้ไม่ตัวอันนี้วูดีครับ
วูดดีไม้ดีๆของเรานี่เอง ก็จะมีไม้รั้วอีกนะคะน้องดาไม้รั้ว ซูมเข้ามาได้เลยมีไม้รั้วไม้บังตาหลายตัวเลยนะคะ
ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่เราอยากจะนำเสนอนะครับจะเป็นผนังตกแต่งเขาเรียกว่าอะไร ฉลุลายนะครับก็จะมีรูปแบบเป็นรูปแบบคิ้ว1คิ้ว2คิ้ว3คิ้ว4ก็ว่ากันไป
อันนี้มันสำเร็จมาเลยเหรอคะพี่บุ๊ท
สำเร็จอย่างนี้มาเลยครับ
อ๋อสำเร็จมาเลยอ๋อฉลุมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ
เราเจาะ เราฉลุมาให้เลยครับที่ช่างไม่ต้องมา
ใช่
วัดมาออกฉากออกเหลี่ยมแล้ว
ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องฝุ่นนะคะ
อันนี้เราฉลุมาให้เลยครับอันนี้ก็จะเหมาะกับการตกแต่ง
ค่ะ
สไตล์ modern นิดหนึ่งต้องการลมเข้าตัวบ้านแต่ไม่ต้องการให้มันกลบสายตามากเกินไปนะครับอันนี้ก็เหมาะ เราจะสังเกตได้ว่าเราเห็นที่ไหนมาอ๋อ ที่เราเคยทำก็คือพวก KFC อะไรพวกนี้ร้านที่จะเป็นหน้ากากของเราที่เราเคยทำนะครับก็อย่าลืมครับก็
อ๋อ
อยากจะให้หลายๆท่านที่ชมอยู่ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ในส่วนของตัว
ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ
Facebook ในร้านของเราเองนะครับก็วันนี้ก็จะมีสาระดีๆประมาณนี้ในส่วนของถ้าเกิดว่ามี อะไรดีๆเกี่ยวกับสินค้าของ SCG และ
เราจะมาอัปเดต
ร้านบุญชัยค้าวัตถุก่อสร้างของเราต่อไปนะครับเราจะมาอัปเดตให้ท่าน ลูกค้าได้รับทราบและรับชมกันเรื่อยๆนะครับ
ฝากนิดนึงนะคะร้านของเราจะอยู่ตรงนวมินทร์ระหว่างซอย 88 กับ 90 ติดถนนใหญ่นะคะ ยังไงขอย้ำเบอร์โทรนิดนึงเนาะเบอร์โทรง่ายที่สุด 947 9494 ถึง 6 อีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกครั้งหนึ่ง 02-947-9494 ถึง 6 โทรเลยนะคะ พนักงานสวยๆ น่ารัก คอยรับโทรศัพท์ คอยให้คำปรึกษาลูกค้าที่น่ารักทุกคน ยังไงก็คือฝากติดตามนิดนึงนะคะ เพจของเรา Facebook ของเรานะคะ มีอะไรเราจะคอยมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้ลูกค้าได้รับชมรับฟังกันเลยเนาะอย่างนั้นพี่วุฒิวันนี้เราขออนุญาตขอลาไปเพียงเท่านี้เนาะแล้วโอกาสหน้า
ได้ครับ แล้วเจอกัน
เราจะมา
ครั้งต่อไป
นำสินค้านำเสนอสินค้าใหม่เนาะ
โอเค
ยังไงพี่วุฒิขอบคุณมากนะคะให้คำปรึกษาดีๆขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับน้องส้มสวัสดีครับสวัสดีครับ